เจริญธรรมสำนึกดี ญาติธรรมทั้งหลาย บัดนี้ก็ได้เวลาที่อาตมาพระนาทานมาเทศมาโปรดญาติโยมในกาลแห่งนี้ วันนี้ก็จะมาเทศ เรื่องว่าด้วยเรื่องศิลปินนะ ศิลปินก็แบ่งออกเป็นทั้งทางโลกทางธรรมในแบบฉบับของอาตมานะ ทางโลกก็ศิลปินทางโลก ขึ้นชื่อว่าคนเก่งมีทั้งศาสตร์และศิลป์ในการปฏิบัติทำให้คนมีความบันเทิง เป็น บุคคลที่มีความสามารถพิเศษ เช่นขับร้องดนตรีแต่งกลอนวาดภาพให้ดูมีสุนทรียะนะ แต่บางทีมันก็เป็นไปตามกิเลสเป็นไปตามอัตตานะ ศิลปินในทางโลกนี้ก็ต้อง แสดงอารมณ์กามอัตตาเพื่อออกมาด้วยงานศิลป์ หรือจะทาง สร้างสรรค์ทาง เกิดแรงบันดาลใจ บันดลบันดาลให้มาเกิดเป็นงานศิลปะได้ มองออกมาได้ต่างๆนานา แต่มันก็เป็นไปด้วยกิเลสส่วนหนึ่งนะ แต่ก็ไม่ถึงกับรุนแรง เช่นภาพ โป๊ภาพนูดภาพเปลือยถ่ายออกมา แล้วทำให้เกิดตัณหาราคะ ศิลปินอาจจะทำให้คนที่เห็นงานแล้วก็อยากได้อยากมีอยากเป็นนะ อันนี้ทางโลกนะ แต่ถ้าศิลปินทางธรรมคือศิลปินที่มีคุณธรรม งานศิลปินทางธรรมก็ให้คนที่ไม่เกิดกิเลสตัณหาราคะนั่นเอง แต่เกิด มองมองงานนั้นแล้วก็มีแรงที่จะทำดีทำความดี อ่า เช่นนักธรรมเทศนักเทศนักธรรม หรือนักวาดภาพ วาดสื่อออกมาปุ๊บอ๋อรูปนี้สื่อถึงธรรมะอะไรอย่างนี้ มีศิลปะในการพูดแล้วให้คนไม่เกิดกามอัตตา แม้แต่ในทางธรรมก็ดีนะ ถ้าสอนธรรมพูดรุนแรง แบบศิลปะไม่ไม่มีศิลปะ สิ่งที่พูดแม้จะถูกต้องถูกตรง แต่ว่าไม่มีศิลปะให้พูดให้คนที่มีกิเลสฟัง อาจจะเกิดสงครามก็ได้นะ ทั้งๆที่พูดความจริงเนี่ย แต่ถ้าคนมีศิลปินศิลปะ พูดในทางที่มีวาทศิลป์ในทางธรรม ให้คน มาปฏิบัติธรรม ได้ อันนี้เนี่ยคือสุดยอด ก็จะขอยกตัวอย่างเช่น การพูดดีทำดี การพูดดีที่มีธรรมะสูงๆ คนที่มีความรู้สูงๆ มีปริยัติสูงๆ มีภาษาธรรมะสูงๆ ไปพูดให้ เด็กอนุบาลฟัง พูดธรรมะสูงๆ ถูกต้องด้วย แต่เด็กอนุบาลมันความรู้ไม่ถึง มันสภาวะไม่ถึง มันฟังไม่รู้เรื่อง อันนี้ก็คิดว่าทางธรรมก็ยังไม่มีวาทศิลป์ ยังไม่ใช่ศิลปินซะทีเดียว แต่ถ้า ไปพูดเรื่องธรรมะไปเล่านิทานให้เด็กๆฟัง ไม่ต้องพูดสูงอะไรแต่สื่อให้เห็นถึงธรรมะ แล้วเด็กก็เข้าใจ นี่คือศิลปินตัวจริง หรือที่เขาเรียกว่าคนบุคคลที่รู้จักกาลเทศะฐานะ ถ้ามีความรู้สูงๆไปพูดให้เด็กฟังไม่รู้เรื่องเขาเรียกว่าเพ้อเจ้อยังไม่ใช่ศิลปิน หรือ ไปพูดเรื่องไปเล่านิทานสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดฟัง ไปพูดนิทานหลอกเด็กให้คนระดับแบบ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายฟัง อันนี้มันก็ผิดกาละอีกนะ เพราะฉะนั้นศิลปินก็ต้องรู้จักกาลเทศะฐานะ ต่างๆ ถ้า ถ้าไม่ใช่ศิลปินจริงๆอ่ะ มันก็จะทำให้ไม่รู้จัก เบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลาย การดับ ทุกข์ดับสุขก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่พูดยังไงแล้วให้คนดับทุกข์ดับสุขได้ ทุกข์สุขมันมาจากไหน สุขมันก็คืออีกประตูอีกด้านหนึ่งของความทุกข์ ถ้าจะดับทุกข์ ให้ได้ก็คือดับสุข เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ไม่สุขไม่ทุกข์ ในการที่เกิดขึ้น เช่นกินของอร่อยคิดว่ามันสุขใช่ไหม ถ้าสุขจริงๆอ่ะกินเข้าไปสิ กินเข้าไปตลอดเวลาได้ไหม กินเข้าไปกินเข้าไปจากสุขก็กลายเป็นทุกข์ได้ ถ้าไม่หยุดกิน อ่ะหรือนอนเนี่ยนอน ตอนแรกนอนเป็นสุขไม่ต้องทำงานอ่ะนอนเป็นสุข แต่ถ้านอนทั้งวันติดเตียงร่างกายไม่กระดุกกระดิกนอนทั้งวัน ก็เป็นอัมพฤกษ์ได้เหมือนกันนะ มันก็เปลี่ยนเป็นทุกข์ได้ เพราะฉะนั้น สุขทุกข์เนี่ยมันก็เป็นพี่น้องฝาแฝด เราจะพ้นสุขพ้นทุกข์ก็ ต้องไม่ให้ติด สุขติดทุกข์นะ ตายแล้วเราจะไปไหน อ่าไปตามสุขตามทุกข์ที่เราสั่งสมมา ไปตามกิเลสที่สั่งสมมา ไปตามวิบากกรรมที่สั่งสมมา บางคน เขาบอกว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยพิสูจน์ไม่ได้หรอกว่าตายแล้วไปไหน แต่พุทธศาสตร์พิสูจน์ได้ วิทยาศาสตร์เขาท้าทายเลยนะ เอาแล้วตายแล้วมันจะไปไหนเกิดอย่างไรล่ะ หรือวิทยาศาสตร์เขาจะมองเป็นตายแล้วดับศูนย์ไปเลย ชาตินี้ไม่มีชาติหน้าไม่มี แต่ ทางพุทธศาสตร์เขายืนยันได้ชาติถ้าชาติชาตินี้ไม่มีชาติหน้าไม่มี ทางวิทยาศาสตร์เขาบอก ไหนลองพิสูจน์สิชาติหน้ามี ยังไงในยังไงอ่ะพุทธศาสนาเขาก็บอกว่า ก็นี่ไงล่ะ คนที่เกิดมาไม่เท่ากัน คนเกิดมารวย บางคนเกิดมาจน บางคนเกิดมาพิกลพิการสวยหล่อต่างกัน อืม เพราะว่ายังไงล่ะ เพราะว่าเขาทำสั่งสมดีมาก่อนอสัตว์ กับคนทำไมคนเกิดมา สบาย ทำไมสัตว์เกิดมาลำบากเป็นอาหารของคน ก็วนเวียนอยู่ตรงนี้แสดงว่าที่มาของเขาทำดีแต่ละคนทำดีทำเร็วแตกต่าง กันไป ตายแล้วไปไหน ตายแล้วบางคนก็พูดติดตลก ตายแล้วไปสู่ที่ชอบที่ชอบ ก็มีนะ ที่ไม่ชอบมีไหม ตายแล้วไปสู่ที่ไม่ชอบไม่ชอบ ก็มีอีกเช่นกัน เพราะว่าเราทำชั่วมา ใช่ว่าคนจะตายแล้วไปสู่ที่ชอบหมดนะ ไปฆ่าเขา ไปโกงเขา ไปปล้นเขา แม้แต่ปล้นโดยที่ใช้วิชาความรู้ปล้นโดยไม่ผิดกฎหมาย นี่แหละเขาเรียกว่าจอมโจรบัณฑิต พวกนี้ก็บาปนะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากไปที่ดีๆก็ต้องหัดเป็นคนเสียเปรียบ เป็นคนไม่เอาเปรียบใคร มันดีที่สุดนะ แต่ถ้าไปเอาเปรียบคนอื่นนะ มันก็จะมีวิบากเป็นกงกรรมกงเกวียน เพราะฉะนั้นการให้ทาน การบิณฑบาต ไปให้ทานให้พระพระบิณฑบาตมา ไปให้ทานบุคคลที่สมควรให้นะมันก็จะได้บุญได้กุศล แต่ถ้าให้ทานในบุคคลที่ไม่สมควรให้ทาน ข่มที่บุคคลที่ควรข่มบูชาบุคคลที่ควรบูชา ถ้าไปบุไปบูชาบุคคลที่ไม่ควรบูชา เราเรียกว่ามอบตนในทางผิด ไปตามหลัง เช่นพวกอะไรนายทุน ไปเป็นลูกน้องนายทุน เผาผลาญกิเลส ไปเป็นลูกน้องคนขี้โกง อะไรอย่างนี้ เพราะว่าอำนาจเงินมันทำให้หลงทางได้ เขาเรียกว่าเงินคืออสรพิษ เงินคือพิษสงมีค่ามากกว่าพิษสง แต่เหนือยิ่งกว่านั้น เงินก็สามารถเอามาทำทางที่ดีได้ ทำมาทางที่เป็นพุทธะได้ เพราะว่ามันขึ้นอยู่ที่คนใช้เงิน ไปโทษเงินซะทีเดียวก็ไม่ใช่ละ อยู่ที่คนใช้ เหมือนเงินเนี่ยอยู่ในมือของมาร เงินก็เป็นมาร แต่เงินไปอยู่ในมือของพระ เงินก็เป็นพระ ไปใช้ในทางดีได้ อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็พิจารณาและก็เหตุปัจจัยให้ดีก่อนที่จะใช้เงินให้เกิดสัมมาทิฏฐิ วันนี้อาตมาพระนาทานขอลาญาติโยมไปแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า เจริญธรรมสำนึกดีญาติโยมทุกคน